ล่าสุดนี่ชนะคะแนนนะ อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่ราชดำเนินนะ เลทล่าสุดนี่ ลดนะ เลทล่าสุดนี่อยู่ที่เสมอน้ำเงินนะสมาชิกนะเลทล่าสุดนี่อยู่ที่เสมอน้ำเงินนะ ก่อนชกอ่ะ
สามสิบเอ็ดครับยอดไอคิวพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับลูกศิษย์เสียแขกครับสู้กับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิครับ
นั่นแหละครับเสียไกลนะครับชัดชาญนาคสินนะครับ เจ้าของสีเสื้อวจักรวุฒินะครับบริกรรมคาถาถอดมงคลให้กับทางด้านของเฮอร์คิวลิสแล้วก็นี่เสียแขกพีเคครับประมุขแคมป์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับสมชายเทศรุ่งเรืองโปรโมเตอร์ของสนามมวยเวทีมวยลุมพินีครับ บริกรรมคาถาแล้วก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของยอดไอคิวนะครับยอดไอคิวสธนาเพชรครับ สุภกิจ พันสนนะครับ ดาวดังวัยสิบแปดปีจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมครับที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับมีเสียแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะสอนดำสุรินทร์นะครับหรือว่าสอนดำพีเคครับ เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับส่วนทางด้านของเฮอร์คิวลิสนะครับนักเรียนชั้นม หกโรงเรียนกีฬา นครศรีธรรมราชครับมีผอ.พิสิทธิ์ชาญรังสีนะครับให้การสนับสนุนเฮอร์คิวลิสนะครับพาราดอน โพปลอดครับ ดาวโรดวัยสิบแปดปีจากอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับล่าสุดชนะคะแนน อี ที ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับมีวิทยาเพชรสี่หมื่นแล้วก็วรวุฒิวงธนาวัฒน์ เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับมีไผ่เงินปานเงินเพชรสี่หมื่นแล้วก็เอกชัยเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับคุณชัย
อ่ะติดตามครับคู่นี้ เป็นเยาวชนของชาติทั้งคู่ครับ วัยเท่ากันครับสิบแปดปี ยอดไอคิวบุรีรัมย์ครับ น้ำเงินนั้นทุ่งสงนครศรีธรรมราชบนเวทีหน้าที่ของโรจนวัฒน์สมศรีครับ อัศราวุฒิพิลาวันธนาชัยจำนงแล้วก็ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ให้คะแนนด้านล่างสามท่านครับ
อ่านั่นแหละครับ ติดตามนะครับเป็นมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบเอ็ด รอบแรกนัดแรกสาย บี ครับสายนี้มีไตรเทพนะครับนัดที่ผ่านมาแพ้คะแนนเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมครับ มาดูว่าคู่นี้ใครจะเก็บแต้ม ในรอบแรกนัดแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวเต็งด้วยกันทั้งคู่เลยครับทั้งยอดไอคิวแล้วก็เฮอร์คิวลิสนะครับเฮอร์คิวลิสนั้นอดีตแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ราชดำเนินแล้วก็ลุมพินีเข็มขัดสองเส้นสองเวทีเลยนะครับรุ่นเดียวกันนะครับเป็นสองเวทีเลยครับนี่สองปีโตเร็วมากคุณยาชัยจากหนึ่งร้อยห้าพรวดมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดใช้เวลาสองปีเท่านั้นครับ
อ่าครับ ส่วนส่วนสูงนี่ทะลุไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรแล้วนะครับ วัยสิบแปดปีเด็กม หกโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับ นี่ครับเด็กรุ่นใหม่ๆครับยุคนี้พศนี้ เป็นโอกาสที่ดีครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนให้การสนับสนุนครับ หลังมุมแดงนั้นมียอดมวยมาลุ้นด้วยนะครับ ทางด้านเจ้านนท์ครับพระ ตะวันฉายนะครับ มาลุ้นอยู่หลังมุมแดงพร้อมๆกับเสียแขกครับ ส่วนหลังมุมน้ำเงินนี่แม่ วิทยาเพชรสี่หมื่นเจ๊กิ๊กครับเสียไกลครับ มาลุ้นทางด้านของเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิ โอ้โหสูงได้ใจจริงๆครับคุณคุณประสิทธิ์ครับ
อ่านั่นแหละครับแค่สิบแปดปีเท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
อ่า
ในขณะที่ยอดไอคิว ก็สิบแปดปีเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ก็ผ้าสีเสื้อสอธนาเพชรแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ในสังกัดของ พี เค เรียบร้อยแล้วครับ นั่นแหละครับ ขวากับขวาครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อน ทางด้านของยอดไอคิวก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับมาจากค่ายใหญ่เลยครับ พี เค แสนชัยซึ่งโอ้ยเนี่ยครับแม่เสียท่าเลยครับเฮอร์คิวลิสก่อนหน้านี้เคยมาคว้าแชมป์ในมวยรอบอีซูซุมาแล้วถึงสองครั้งสองคราด้วยกันนะครับ
โอ้
มีทั้งธนจนมีทั้งรุ่งราวีแล้วก็มหาเดชนี่ก็ทะลุกันถึงรอบ สี่คนสุดท้ายเลยครับคุณชาย
อ่ะพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อครับ
จำกัดนะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอวาฟาสแปดหนึ่งหนึ่งและบิโตแม็กสองสีรองพื้นใหม่ล่าสุดจากอุไรเพนยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญซองสีแดงแผ่นสีแดงผงสีแดงต้องยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญเชิญพบมวยเวทีต่อเลยครับ
เอาละครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับกล้องนั้นจับอยู่ที่ทางด้านของยอด ไอ คิว เนี่ยครับ ย้ายมาอยู่ในชายคาของ พี เค ครับสังกัดค่ายใหญ่แล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นว่า จะถึงรอบชิงชนะเลิศเหมือนรุ่นพี่ๆได้หรือไม่นะครับก่อนหน้านี้ชนะจนรุ่งราวีมหาเดชล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขันมวยรอบอีซูซุในขณะที่เฮอร์คิวลิสนะครับรุ่นน้องของพลอยวิทยาครับพลอยวิทยานี่เข้าชิงชนะเลิศนะครับนัดชิงชนะเลิศแพ้เพชรมหาชนในมวยรอบอีซูซุเช่นเดียวกันคุณชาย
อ่ะติดตามครับ เป็นมวยรอบที่มีรางวัลสูงสุดครับ รวมแล้วหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับสำหรับผู้ชนะเลิศได้ครองแชมเปี้ยน ต่อยอดไปมวยระดับโกอินเตอร์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆครับบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีครับบรรยากาศสดๆจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ก้าวแล้วเสียบก้าวแล้วตั้งครับใช้ความยาวให้เป็นโอ้ยโดนจิ้มซ้ายครับ หน้าสั่นไปเหมือนกันครับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิ
นั่นแหละครับ สองแข้งสองการนะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิส เอาละครับจับตาดูดีๆนะครับนี่เป็นการเจอกันของสองตัวเต็งในสายบีครับ ขวาเจอขวานะครับเตะขาพับนอกครับครบเครื่องหลากหลายเลยครับทางด้านของยอดไอคิว ค่ายใหญ่ค่ายดังด้วยกันทั้งคู่ครับ เอาละครับเกาะในเด้งตีแม่ทรงนี้ครับจับได้เร็วนะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิส
อ้าวครับ
เครื่องหมายการค้าของเขาอยู่ที่วงในเลยครับคุณชาย
ลูกพี่เดินตัวนิดเดียวครับวิทยาเพชรสี่หมื่น แต่ว่าลูกทีมนี่ทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดไปแล้วครับ นักเรียนชั้นม หก โรงเรียนกีฬา นครศรีธรรมราชครับผอ.หนุ่มครับผอ.พิสิทธิ์ชานังศรีครับ อดีตนักมวยเก่าครับ ให้การสนับสนุนจากวพ.กรุงเทพครับ
นั่นแหละครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพาณิชยการราชดำเนินนะครับบัวเขียวครับเนี่ยครับสถาบันการศึกษาที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของกีฬาครับ
อืมเป็นเรื่องดีครับ มีโอกาสก็จะย้ำอยู่เสมอครับอย่าทิ้งเรื่องการศึกษานะครับ จะอยู่ควบคู่ไปกับเราตลอดชีวิตครับ กีฬานั้นสร้างคนคนสร้างชาติรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ มวยไทยเป็นกีฬาชนิดเดียวครับซัดกันถึงเลือดตกยางออกครับ แต่ว่าสุดท้ายใครแพ้ชนะไม่รู้อาวุโสน้อยกว่าต้องก้มกราบรุ่นพี่ ไม่มีในบทบัญญัติกติกาครับอ้าวครับเริ่มจะสับศอกแล้วครับ ทางด้านของยอดไอคิว
นั่นแหละครับหลากหลายแล้วครับ ได้ดูของดีครับ ติดตามได้นะครับศึกจ้าวมวยไทยช่องสามถ่ายทอดสดโอ้ยเนี่ยครับแม่กระโดดโยนเข้าร้อยไส้ครับ โอ้โหต้องบอกว่าเตรียมมาเป็นอย่างดีเลยครับยอดไอคิวครับวันนี้
อ้าว
แม่ขนศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาโชว์ด้วยครับเนี่ยครับสิ่งที่แฟนมวยอยากเห็นแล้วครับ
มาเลยครับ มีรางวัลจากนายห้างวินัยวีรพุทธชงอยู่นะครับ ไทยนครพัฒนาพร้อมจะมอบให้ครับ ศอกกลับเข่าลอยก้านคอจระเข้ฟาดหางรับไปเลยครับ อ่าครับดูเดือดก็ยังมีเมล็ดแตงโม เอ็ม สิบหก ครับคุณประจนมอบให้ นอกจากนั้นยังมี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกต่างหากครับรางวัลที่นี่ อ้าวครับหมัดกับเข่าเข่ากับหมัด ทีต่อที เดินขยับบ้างแล้วครับยอดไอคิว
นั่นแหละครับ ไม่หนี ทางด้านของยอดไอคิวครับ เอาละครับหมดยกที่สองพักชมโฆษณาสวยๆนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อครับ กลับสู่สนามนะครับติดตามความมันต่อนี่ภาพช้าช็อตเด็ดเลยครับย้อนดูครับความทรงจำ ผลงานของทั้งคู่ในยกที่ผ่านมาเนี่ยครับโอ้โหท่ายากเลยครับ แล้วก็ศอกขวามาเลยครับแม่ เพียงแต่ว่าไม่เข้าจุดโฟกัสเลยครับอ่ะเชิญครับพี่เลิง
ราคาจิงโจ้เหล็กนะครับทนแกร่งคุ้มกว่าได้เนื้อเหล็กหนาเต็มๆผลิตด้วยเทคโนโลยีจากออสเตรเลียต้องหลังคาจิงโจ้เหล็กเท่านั้นเลยครับขอบคุณคุณประวิทย์มณวิทยาการใบตัดเหล็กพญาแรดเนี่ยคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดอ่ะมีจำหน่ายที่ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างทั่วประเทศต้องใบตัดเหล็กตาพญาแรดเท่านั้นนะครับเชิญพบกับฟาร์มันต่อเลยครับ
อ่ะเสาร์หน้าสามสิบเอ็ดตุลาคมครับเป็นโควต้าของโปรโมเตอร์ จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเฉพาะเลยครับคู่เอกมวยรอบอีซูซุก็เป็นเพชรมณีกับเอ็กต้าครับสู้กัน ชิงแชมป์อีกคู่หนึ่งครับหานพลใส่กับเพชรศักดิ์ชัยนะครับคู่ที่สองคู่แรกเปิดหัวเสาร์หน้าสามสิบเอ็ดเพชรกาฟิลใส่เพชรดำครับอ่ะแฟนๆติดตามครับ
คู่มวยสวยๆคู่มวยแน่นๆนะครับก่อนชมยกนี้นะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับมอบรางวัลพลังฮึดสู้ให้กับนักมวยที่มีพลังฮึดสู้นะครับต่อยได้สนุกดุเดือดชนะใจแฟนศึกจ้าวมวยไทยทุกสัปดาห์แล้วครับ สัปดาห์ละ ห้าพัน บาทต้องบอกว่ารางวัลพิเศษเยอะแยะมากมายครับบนเวทีตามต่อครับ ครึ่งทางยกที่สามนะครับ ยอดไอคิวกับเฮอร์คิวลิสหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์รอบแรกนัดแรกครับยอดไอคิวผลงานที่ผ่านมาสี่ไฟหลังยังไม่แพ้ใครครับ
อ่าเมืองใหญ่เมืองมวยเมืองกีฬาทั้งคู่ครับ บุรีรัมย์ น้ำเงินทุ่งสงนครศรีธรรมราช บ้านเดียวกับนายหัวโกเดะพลันชัยนี่แหละครับ อ่าครับซ้ายหน้าดี คล้ายๆกับคู่แรกครับคุณประสิทธิ์คู่นี้ ใครหยุดคนนั้นเสียเปรียบทันทีครับ ถือว่าเป็นค่ายมวยสองแคมป์สองค่ายที่ใหญ่แล้วก็มาสู้กันครับ
บนเวทีโรจนวัฒน์สมศรีนะครับเอาละครับ อ่ายอดไอคิวครับเปลี่ยนการ์ดเป็นซ้ายแล้วนะครับ ดูนะครับเปลี่ยนการ์ดเป็นซ้ายแล้วถีบขวานำเข้าไปครับกลางเวทีครับแข้งซ้ายหวดเปรี้ยงเข้าไป ในขณะที่ยอดไอคิวครับอ่าเนี่ยครับเฮอร์คิวลิสครับเดินเข่าขวายึกเข้าไป
โอ้ย แม่มีศอกสะบัดนะครับยอดไอคิว เสียโจมาแล้วครับ ทีมงานของเสียแขก เข้าไปลุ้นเข้าไปเชียร์ครับ เป็นกำลังใจเป็นขวัญใจให้กับน้องๆครับบนสังเวียนเลือด ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์แบบที่สุดครับ อ่าครับแม่สับกาดครับยกนี้ยอดไอคิวกลายเป็นมวยซ้ายครับดูครับ และเอาซ้ายเตะครับอ่าครับ ว่ายังไงครับเฮอร์คิวลิส แม่กลายเป็นหันหน้าเข้าหากันแล้วครับตอนนี้ นี่ครับมันสมองไอคิวอยู่ที่กางเกงสีแดง ความใหญ่ความห้าวความได้เปรียบช่วงชก เฮอร์คิวลิสจะทำได้หรือเปล่าโหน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 คุณประสิทธิ์
อืมนั่นแหละครับไล่แขนกันอยู่ครับ ข้างเชือกไล่แขนนะครับตีได้ไม่ได้เฮอร์คิวลิส เนี่ยครับเข่าซ้ายเด้งตึ๊บเข้าไป อ่า ข้างหน้าคือความหวังนะครับเส้นทางสู่รอบตัดเชือก ค่อยๆไล่ไปเลยครับสองแต้มแรกจะเป็นของใครแข้งซ้ายยอดไอคิวทีไป เฮอร์คิวลิสอ้าวโดนแข้งซ้ายเสียงเฮมาโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละนาทีมีความหมายอย่างยิ่งครับ
อ่าครับคุ้มค่าทุกนาทีครับสมสโลแกนช่องสามครับ อ้าวครับใครดีใครอยู่แล้วนะครับทีต่อทีเม็ดต่อเม็ดดอกต่อดอกครับ แม่ตั้งขบวนใหม่ครับทางด้านของยอดไอคิว เฮอร์คิวลิสก็ไม่สนแล้วครับ ถีบขวาพยายามจะปัดให้เสียศูนย์ครับ ตั้งแล้วแทง แม่แกกากบาทขวางหน้าไว้เลยครับโดนยันโอ้โห ถอยหลังหงายท้องไปเลยครับ
โอ้โหเสียท่าเลยครับเฮอร์คิวลิสครับลุกขึ้นมาเอาละครับ ยอดไอคิวครับเนี่ยครับเรื่อยๆมาเรียงเรียงอ้าวศอกขวามาอีกแล้วครับโอ้โหปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนแล้วครับ โอ้โห option ค่อนข้างเยอะ
อ้าวครับ นี่คือความหลากหลายของศิลปะครับนี่ครับ ไอคิวกับมันสมองพละกำลังกับไอคิวสู้กัน ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆครับพักแป๊บเดียวครับ
เอาละครับกลับสู่สนามนะครับติดตามความมันต่อภาพช้าครับ ไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเสียท่านะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับ อ่านี่เป็นบรรยากาศสดๆเชิญพี่เรงก่อนเลยครับ
ยาหมองขาวตาลิงถึงพุกทอนะครับใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยวงเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูกนะครับสูดดมได้มีจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วไปใกล้บ้านท่านอุ้มกระตองกุ้งกระเพาะพุฟเฟ่อินเตอร์จังหวัดเชียงใหม่นะครับพบกับอาหารทะเลสดๆและเมนูอื่นๆอีกฝ่าร้อยรายการเปิดบริการตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ต้องอุ้มกระตองกุ้งกระเพาะฟุฟเฟ่อินเตอร์จังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นเชิญชมความมันต่อเลยครับ
อ่ะขอบคุณบรรดาพี่ๆที่ให้การสนับสนุนเวที มวยสยามอ้อมน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยรอบอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่นี่คือมิตรภาพครับภายใต้การนำทีมของคุณเถลิงอยู่บำรุงคุณผจญครับคุณธรรมนูญคุณธีรยุทธ์ คุณนิพนธ์นะครับ ช่วยกันหาสปอนเซอร์มาเป็นรางวัลให้กับนักมวยนะครับ ขอบคุณนักมวยทุกคนนะครับทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ครับวันนี้ผลงานของคุณสมจิตแว่นแก้วบนเวทีเดินหน้าต่อไปครับยอดไอคิวพีคีแสนชัยมวยไทยยิมกับเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิ บุรีรัมย์กับนครศรีธรรมราชสู้กันครับ
นั่นแหละครับอีกหนึ่งรายการถ่ายทอดสดนะครับ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ ช่องสามนะครับ ที่จับมือกันมาอย่างยาวนานครับกว่าสามสิบปีนะครับกว่าสามทศวรรษครับเอาละครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับ เนี่ยครับเดินปล้ำในเด้งตีเข่าซ้ายครับ โอ้โหด้านหลังด้านล่างครับพระจันฉายนะครับ นี่ก็เคยมาชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับตอนนี้ชื่อเสียงโด่งดังระดับแถวหน้าไปแล้วครับเนี่ยครับสร้าง มวยดาวรุ่งนะครับประดับวงการมวยครับมวยแม่เหล็กก็มาที่นี่ครับเอาละครับบนเวทีมา
มาเลยครับที่นี่มีแต่มิตรภาพนะครับ อยู่ที่นี่มีแต่ความสบายใจอ้าวโดนกวาดล้ม อย่าไปหยุดยั้งนะครับเติมให้เต็มครับศิลปะอาวุธ องค์ประกอบมวยไทยห้ายกนี่มีเยอะแยะมากมายครับ อ่าครับจะทำอย่างไรครับดูความเจ้าเล่ห์ของยอดไอคิวครับ พละกำลังของเฮอร์คิวลิส จะปีนป่ายคีบคอเพื่อนคู่ต่อสู้ได้หรือเปล่าเข่าลอย มุมกลางหน้าประธานเทคนิคปิยะเหลงสุดใจตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้อ้าวครับ
เอาละครับเด้งตีแล้วโหนไว้เลยครับทางด้านของยอดไอคิว ยอดไอคิวกับเฮอร์คิวลิสนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เดินแล้วครับ ทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับไม่สนหน้าอินหน้าพรมแล้วครับเอาละครับขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงตั้งกำแพงหน้าไว้เข่าซ้ายเด้ง เครื่องหมายการค้าอยู่แล้วนะครับค่ายเพชรสี่หมื่นครับ ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของเขาเอาละครับแข้งซ้ายอีกแล้วครับเปลี่ยนการ์ดมาเป็นขวาดูนะครับสลับการ์ดอยู่ตลอดเวลาแล้วครับทางด้านของยอดไอคิว
สุดมันจริงๆครับวันนี้ ผลงานของคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับดูครับ สามคู่สองคู่ที่ผ่านมาก็ไม่ผิดหวังเจอคู่นี้ แม่เติมเต็มเข้าไปอีกครับ อุณหภูมิหัวใจของคนมวยเป็นอย่างไรบ้างครับหน้าจอช่องสาม ขอบคุณผู้บริหารทีมช่องสามด้วยครับ เล็งเห็นความสำคัญของศิลปะแม่ไม้มวยไทยโอ้โห เอาแล้วครับ โดนกวาดล้มสองครั้งสองคราแล้วยกนี้
อืมเอาละครับแข้งซ้ายแข้งขวาครับแต่ว่าเนี่ยครับเฮอร์คิวลิส เดินถึงตัวตลอดเวลาแล้วครับ ดันแล้วครับดันหน้าสามเหลี่ยมมุมระฆังจึกเข้าไปเข่าขวาครับ อ่า เรียกว่าถอยหลังหกล้มนะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสบนเวทีครับโรจนวัฒน์สมศรี แอออกมากลางเวทีเดินต่อครับเฮอร์คิวลิสเข่าขวา มา โอ้โหเจอศอกขวาคุณจะใช่
อ้าวครับ มีคอย สะบัดศอกเป็นตัวช่วยครับยอดไอคิว กระสังบุรีรัมย์ครับ น้ำเงินทุ่งสงนครศรีธรรมราช กระโจนลูกนี้ เสียหลักเสียเหลี่ยมไปนิดนึงครับเจอซ้ายของยอดไอคิวอัดเข้าไปอีกดอกหนึ่ง
เอาละครับชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อ กันอีกครั้งครับ ช็อตเด็ดภาพช้านะครับ บันทึกในยกที่ผ่านมาครับดูนะครับโอ้ยเกาะในได้เด้งตีครับแล้วเนี่ยครับเป็นจังหวะตัดล่างของทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับทำได้สวยนี่พลาดโดนศอกขวาครับ ยอดไอคิวเนี่ยครับโอ้โหโดนสองครั้งสองคราแล้วครับยกเดียวครับยกที่ผ่านมา
เจียวเจ้าบุตรเซินเจียวหนังนะครับเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายหาซื้อได้ร้านขายยา แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับโดยคุณสายชนชัยพัฒกุลสอบถามข้อมูลก็ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ขอบคุณคุณประวิทย์มนวิทยาการนะครับวีเซียวีเซียกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพมีส่วนผสมของถั่งเช่ากระชายดำเม็ดลิ้นจือและเจียวกุหลานะครับมีจำหน่ายที่ร้านตำรับไทยและก็ห้างฟู้ดแลนด์ทุกสาขาทั่วประเทศต้องกาแฟวีเซียวีเซียเท่านั้นเชิญพบกับยกที่ห้าเลยครับ
เสาร์หน้า สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด ครับหน้าที่ของเพชรมณีพอหลักบุญครับใส่กับเอ็กตร้ารองสมัครอบจอุดรหานพลใส่กับเพชรศักดิ์ชัยนะครับเปิดหัวด้วยเพชรกาฟิลกับเพชรดำครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุแล้วก็ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์สนับสนุนโดยหมาแดงอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ที่สอง
ติดตามได้นะ
เสาร์หน้าอย่าพลาดนะครับคุณประสิทธิ์ครับอ่า
อืมคู่มวยแน่นๆนะครับทุกสัปดาห์ครับ อยากดูคู่ไหนก็เสนอแนะความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับ อยากดูคู่ดีๆจากโปรโมเตอร์หลายๆศึกเลยครับมาแล้วครับ ทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับเดินถึงตัวครับ ยอดไอคิวขวาคอล็อกแขนเอาไว้ครับ
โชว์ความแข็งแรงเลยครับทางด้านยอดไอคิว อ่าครับดูเฮอร์คิวลิสครับจะทำอย่างไรครับ โอ้มวยนี่พอออกแข้งซ้ายกลายเป็นแข้งขวานี่หนังคนละม้วนเลยครับคุณประสิทธิ์ครับ
อืม
นี่ยกนี้ยกสุดท้ายเอาซ้ายหน้า เป็นมวยขวาอีกแล้วนะครับทางด้านของยอดไอคิว นี่ครับทำไมต้องลงนวมต้องมีจินตนาการครับเจอมวยซ้ายต่อยแบบไหนเจอมวยขวาต่อยอย่างไรคุณประสิทธิ์ครับ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยลูกแก้ลูกกันครับ
นั่นแหละครับก็ได้รัด ปลายปีกเอาไว้แล้วครับ ตั้งการสูงๆครับไม่ประมาทการไม่โอ้ยเจอศอกซ้ายโอ้โหต้องบอกว่าเสียวไส้เลยครับ
อ่า <laughs> ล็อกไว้ได้นะครับทางด้านของยอดไอคิว อยู่ที่เฮอร์คิวลิสแล้วครับจะทำอย่างไรครับ อ่าล็อกสะพายแล่งล็อกไว้แน่นๆเลยครับ เป็นมวยเข่าด้วยครับคุณประสิทธิ์ครับ ไม่ใช่มวยกำปั้นหนักครับเฮอร์คิวลิส
อ่าเนี่ยครับ ก็ต้องมีอาวุธนำนะครับเนี่ยครับจะเดินเข้าไปคว้านี่คงลำบากครับ ในขณะที่ยอดไอคิวดูนะครับโอ้โหดึงหลบ อ่ายก กันได้หมดเลยครับ
อ่ะ
หันหันรีหันขวางเอียงข้างให้เลยครับเฮอร์คิวลิสครับเอาละครับ
ช็อตช็อตนี้ก็บอกว่าตีท้ายครัวครับ รายการดีรายการดังทางช่องสามครับ ก็เก็บเป็นแค่รอบแรกนัดแรกนะครับคุณประสิทธิ์ครับ
อืม
อืมดูครับพลิกออกข้างครับ ทำเป็นเหนือชั้นไปเลยครับ
มากับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ นาทีสุดท้ายครับของยกสุดท้ายทีไปครับ ก็เอาท่าทางนะครับ ไม่เน้นอาวุธแล้วครับทางด้านของยอดไอคิวในขณะที่เฮอร์คิวลิสครับ คิดแล้วต้องทำเร็วด้วยนะครับ ช้าไม่ได้เวลาไล่หลังแล้วนะครับ ยอดไอคิวเผาเวลาทิ้งแล้วนะครับพลิกออกมาทางด้านขวาครับทวนเข็มนาฬิกามาที่กลางเวทีครับ เนี่ยครับดันเอาไว้ครับดักผลักออกไปไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับ เขี่ยพับในครับ อืมเนี่ยครับตีกลองรัวนี่ โอ้โหแล้วก็เนี่ยครับ หมดยกสุดท้ายครับ
คู่นี้อายุเท่ากันครับเป็นเพื่อนกันแล้วครับตอนนี้สิบแปดปีเท่ากันกระสังบุรีรัมย์กับทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับรออย่างเป็นทางการครับการชูมือ
ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับอัศดาวุฒิพิลาวันธนาชัยจำนงแล้วก็ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของยอด ไอ คิว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่ายอด ไอ คิว สธนาเพชร เนี่ยครับดาวดังวัยสิบแปดปีจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับเก็บสองแต้มแรกในมวยรอบอีซูซุได้สำเร็จนะครับ บนเวทีครับคุณอำพลเฉลิมพลประภานะครับตัวแทนจากบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัดนะครับ มอบรางวัลพิเศษ สามหมื่น บาทนะครับ อ่ะ อ่ะพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาดูน้องโรสนะครับกลับมาดูน้องโรสคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดในวันนี้เดี๋ยวกลับมาครับ